สวัสดีครับวันนี้ได้ปลูกดอกไม้แบบไอไอ นี่ก็เตรียมดินกระว่านเมล็ดลงไปแล้ว คือว่านจำนวนมากเลยเพราะว่าดอกไม้ไม่มาก ครับพื้นที่นี้ก็ ให้ว่างเปล่าอยู่นานเลยตั้งหญ้าเปล่าๆก็ จากนี้ก็ ให้มีดอกไม้ดีว่า ก็เดี๋ยวไปได้แปลงดอกไม้ นี่ก็แปลงดอกไม้ นี่ก็ระบบน้ำส่งระบบนะครับ ระบบน้ำแบบส่วนรวมต่อใหญ่ แบบส่วนตัวแต่ต่อเล็ก เดี๋ยวก็ไปเลย นี่ก็ดอกไม้ปลูกสามจุด จุดละหนึ่งตารางเมตรนะครับ นี่ก็กระตั้งสำหรับ อนาคต นะครับเริ่มไปจากนี้เริ่มไปจากนี้เลย ก็มีระบบน้ำ กระตั้งนี้ก็คือมี ความ มีความมั่นคงนะครับความมั่นคงสำหรับอนาคต คือยุคอนาคตต้องจ่ายกระตั้งแบบนี้ทั้งเม็ดนะครับเพราะว่าจะจ่ายประโยชน์เพิ่นเตได้ แบบคุ้มค่านะครับ นี่ก็เปิ่นเตข้างๆต้นไม้ใหญ่ เราสามารถปลูก เปิดปักให้เปิดเปิดมาเลย วิดีโอของผมนะครับใน สองนี้ก็คือ การปลูกเปิดปักต้นกลัวในพ้นดีมาก ทำวิดีโอลงไปไล่ตัวเดียว คราวนี้ปลูกดอกไม้ ก็ถึงพักกับผมไม่ไม่เคยได้ปลูกว่างนี่เพราะว่าผมต้องการปลูกดอกไม้ แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอทดลองปลูกข้าวครับ คือผมสอนการผลิตนะครับให้กับ คนต่างประเทศนะครับ แต่ว่าเปิ่นเปิ่นปลอมก็ คอยก้าวมา เรียนรู้กันนะครับในช่องของผม คือก็ ผ่านคลิปนี้ไปแล้วก็คอยให้พวกกลับมาเลย เพิ่มเติมกันนะครับนะ ก็ฝากกดติดตาม ผมทำ YouTube ก็บุกเบื้องอันนี้มาสามปีก็ยังยังไปไม่ไกลนะครับแต่ว่าก็ทำไปเรื่อยๆไม่ปลื้มไม่เก็บ ก็ให้เพื่อนก็ติดตาม สำหรับเพื่อนๆก็แนะนำเพื่อนบอกต่อได้นะครับ เพื่อเป็นอาชีพเสริมมากับเพื่อนๆได้ หนึ่งร้อยบาทเรียนรู้ได้บนก้าบัญชีผม ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับนะสวัสดีครับ